长颈鹿的新邻居 เพื่อนบ้านใหม่ของยีราฟ 阳光森林里新来了一头长颈鹿。长颈鹿想拜访自己的新邻居。ยีราฟย้ายบ้านมาที่ป่าแสงตะวันแล้ว ยีราฟต้องการมีเพื่อนบ้านคนใหม่ 中午，长颈鹿又累又饿，只好在草地上吃点草，填饱肚子。ตอนเที่ยงยีราฟหิวเหนื่อยและหิวมาก เขาจึงต้องกินหญ้าบนพื้นหญ้าเพื่อให้ท้องอิ่ม 一只小兔说：“哇，谁在这建了这么大的一座滑梯呀？这下我们可以的玩了啦！”กระต่ายตัวน้อยตัวหนึ่งพูดว่า ว้าว ใครสร้างสไลเดอร์ขนาดใหญ่ที่นี่ ตอนนี้เรามาสนุกกันเถอะ 小兔子问长颈鹿：“干嘛独自在这吃草？多寂寞呀！”哎，大家都怕我戳破他们的屋子呀。กระต่ายน้อยถามว่า คุณยีราฟทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่คนเดียว ก็ทุกคนกลัวฉันจะไปพังบ้านของพวกเขา 哦，原来是这样，那我们和你一起玩吧。小兔提议道。ที่แท้เป็นเช่นนี้เอง เอาละงั้นพวกเราก็ไปเล่นด้วยกันเถอะ กระต่ายน้อยเสนอ 晚上，小动物们往长颈鹿身上一坐，不一会儿就被送到各自的家门口。ในตอนกลางคืนสัตว์ตัวน้อยนั่งบนหลังยีราฟ ในไม่ช้าก็ถูกยีราฟส่งกลับไปบ้านของทุกคน 自从有了长颈鹿这个好朋友，小动物们的生活也开心多了。เนื่องจากยีราฟเป็นเพื่อนที่ดี ชีวิตของสัตว์ตัวเล็กจึงมีความสุขมากเลย ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ